วิธีประกอบ Vertex Smart Screen ขนาด สามสิบสอง นิ้วความละเอียด Full HD จอภาพระบบสัมผัสพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม Play Store ไม่ว่าจะใช้เป็น Monitor สำหรับประชาสัมพันธ์ในร้านอาหารหรือร้านค้าใช้ในการประชุม หรือใช้สำหรับดูหนังดูซีรีส์ก็สนุกไปอีกแบบ ลำโพงขนาด แปด วัตต์ สอง ตัวมีแบตเตอรี่ใช้งานได้นานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง พร้อมล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสบายๆรับประกัน หนึ่ง ปี
ครับวันนี้เราก็จะมาประกอบ Vertex Smart Screen นะครับ ตัว สามสิบสอง นิ้วนะครับ ที่เป็น Android สิบสาม มีแอป Store นะครับ ในกล่องมีมานะครับ จะเป็น stand ตัวนี้นะครับ มีล้อเลื่อนด้วยนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว หมื่น มิลลิแอมนะครับ แล้วก็มีแกนนะครับ ที่เพิ่มความสูงนะครับ แล้วก็ปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับก็จะปรับตรงนี้นะครับ กดลงได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับ ก็จะมีแกนก็จะมี เขาเรียกว่า mark ครับ เสียบลงไปเลยครับ ชึบ ตามร่องของ mark นะครับ เรียบร้อยก็จะมี หกเหลี่ยมอยู่สี่ตัว อันนี้ตัวฝาปิด อ่า ดูด้านล่างครับ มีรูอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเสียบชาร์จแบตเตอรี่ เสียบเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ มีล้อให้ด้วยนะครับ สามารถเลื่อนได้ สะดวกสบายในการ เคลื่อนย้ายครับผม ใส่น็อตให้ครบทุกตัวครับ น็อตมีสี่ตัวนะครับผม นี่คือการบอกครับเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวกันทางนี้อีกครั้งนะครับฝากติดตามไว้เลยนะครับที่ช่องไว้ครับเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปไปครับไปก่อน โอเค ก็อย่าลืมเสียบสายที่เป็น ดี ซี เข้าชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ มีสกรูหนึ่งตัว สำหรับปิดฝานะครับ อันนี้ประกอบเองคนเดียวได้เลยนะครับ อ่า เสร็จก็จะตั้งได้แบบนี้ครับ หลังจากตั้งแล้ว ก็จะมี ตัวปิดฝาแบบนี้ สังเกตรูยึด นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจอมาขึ้นกันนะครับ ที่เอาจอขึ้นนะครับ ยกจอมาแล้วก็สังเกต นี่ครับ มีรูล็อกตรงนี้ เข้าได้ไหม นี่ไง ล็อกปุ๊บ ตัวเลื่อนล็อกมันก็จะล็อก เองเลยครับ ถ้าเราต้องการออกเราก็มาเลื่อนสไลด์ตัวนี้ครับ อ่า เข้าแล้ว เสียบ ยู เอส บี Type C เพื่อ นำตัวกระแสไฟเข้าจอ ครับ วิธีการใส่ฝาครอบตัวด้านหลังนะครับ หลังจากเราเสียบ ยู เอส บี Type C ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี mark อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีขาล็อกอยู่ เราเสียบเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ ง่ายๆแค่นี้ครับผม เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ จอ หมุนได้ครับ อ่าอันนี้ปรับเลื่อนลง เลื่อนขึ้น หมุนจอหน่อยโซ่ หมุนแบบนี้ครับ auto rotate Vertex Smart Screen สามสิบสอง นิ้ว นี่ก็คือวิธีการประกอบนะครับผม เดี๋ยวเราไปวิจัยในเรื่องของการใช้งานอีกทีหนึ่ง ฝากกดติดตามไว้ครับผม